ขั้นตอนหรือกระบวนการการใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยจะมีทั้งหมด3ขั้นตอนหลักๆนะคะก็คือขอเชื่อแล้วก็รับนะคะขอคืออะไรขอคือการที่คุณนะส่ง ความปรารถนาหรือว่าคุณต้องการสิ่งใดเนี่ยไปยังจักรวาลนะคะและมันจะต้องเป็นภาพที่ชัดเจน ขั้นตอนที่2ก็คือการเชื่อความเชื่อนะคะคุณจะต้อง มีความ เชื่อโดยที่ไม่ลังเลสงสัยในสิ่งที่คุณขอไปนะคะโดยที่คุณจะต้องไม่วิตกกังวลไม่กดดันว่าสิ่งที่คุณขอไปนั้นน่ะมันจะได้จริงหรือเปล่า ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการรับนะคะการรับเนี่ยเป็นกระบวนการการที่คุณต้องเปิดใจนะคะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วคุณจะต้องทำในสิ่งที่สอดคล้องกับในสิ่งที่คุณขอไปและนี่คือขั้นตอนง่ายๆของ3กระบวนการในการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะ